เออ เต็มของอะไรเงี้ย อุ้ยเด็ดปลาเค็ง <laughs> ปิ้งแซ่บๆมื้อแลงคือสิคักวะเนาะเฮ้ย มันๆอยู่ตัวมื้อนี้
ทิศ
ได้ป่ะ
มึงได้ของอิหยังมาเบิ่งดู
ว้าย
มันโอ้สายของคือเค็งอิงติ่งแต่ว่า
มันคักแล้วเนาะ นี่บ่ธรรมดาแล้วพ่อ
เป็นตะมันแต่ว่าใส่เบิ่งดู
พูดอะเบิ่งเนี่ย ปลาเค็ง
โอ้มีแต่ตัวใหญ่
นั่นแล้ว
มึงไปยามตะเหิงนี่คือตื่นตะดึกคักแถวกูบ่เห็นมึงออกไป
ไปเบิ่งนึงแล้วว่าสิปิ้งได้มื้อแลงนี่
โอ้ย ปน
ป่นจังได๋ผู้นึงสิว่าสิปิ้งแหม
ไม่ปลาเข็งแม่ไข่ปนนี่จังสี่เลยกูย่านได้ญาติค้ำเข่ากัน
ซั่นบ่
โอ้ยได้ดึงหูออกปน
โอ้ย มื้อใดก็กินแต่ป่นแต่ป่นบ่ให้ปิ้งให้อ้อมให้ต้มให้แกงได้ป่ะ
เอาปนนั่นล่ะ
โอ้ย
ไปปน
ป่น
บอกอีนักเมียมึงเฮ็ด
ป่นก็ป่นมื้อใดก็กินแต่ป่น บ่ปิ้งบ่ต้มบ่อ้อมบ่แกงจักเที่ย
เว้ยบัด ดึงหูออกบัดสิบ่ออกได้ล่ะคันปน จมหลาย
นี่ก็มีแต่ป่นป่นป่น เอานั่ง นี่
อีหยังอ้ายนี่
ปลาเข็ง
ป๊าดคือมีแต่ตัวใหญ่ๆแท้ล่ะ
ใหญ่อยู่มึงว่า
ปลาเข็งแม่ไข่ปิ้งคือสิแซ่บเนาะอ้ายเนาะ
ก็คิดคือตูหั่นล่ะนั่ง
อุ้ยทาเกลือแหมฮ้อนๆ
นั่นล่ะข้อยก็มักจังซั่น
หอม
แต่ว่ายังเฮ็ดบ่ได้บัดนี้
ๆเป็นหยังบัดนี้
เอา พอเรามักป่น
เอาเมื่อวานนี่ก็ป่นเด้อ้าย
มื้อนี้ก็ป่น
ป่นอีกล่ะ
แม่นก็สิได้ป่นตัวแม่นบ่ล่ะ
โอ้ก็สิได้ป่นให้เรากินตัว ปลาเข็งแม่ไข่แม่อู้เสียดายเด้ป่นอีกแล้ว
อยากปิ้งก็บ่ได้ปิ้ง มักตายแต่ป่น มื้อวานก็ป่นมื้อนี้ก็ป่น เจียวงัวน้อยมาให้แล้วป่นอยู่
อ้อยนอนางนอนางฟังเด้อเจ้าไทยเฮาขึ้นไม่ให้เข้าใจทุกท่านบ่หันเว้าเรื่องปลอมบ่อ้อมค้อมเว้าเรื่องเมืองไทยจักว่าไผเป็นไผญาติยิ่งสิ่งยื้อคนหัวเดินในสภาจนอังเว้าบ่ฟังยิงแขวหาแนวต่อยแต่กันราษฎรสารนอว่านั้นหัวปันหัวเสียมันเหลือใจได้เฮาส่วนเขาแสดงเรื่อง คิดเคืองอยู่ในใจอยู่เจ้าแต่ไม่อยากเว้าให้มันเสียเวลาพูดมากเดี๋ยวมีคนตามมาเอาไปปรึกษาเรื่องราวทั้งมวล เอาไปปรับทัศนคติเรื่องนี้ไม่ดีใช่ไหมครูบาเหมือนอิหร่านบุกอเมริกาเท่านี้แหละนะจะพาสวยทั้งทีมเอาไปทิมเรื่องของคนอื่นขั้นสิเบินไปเรื่อยแนวนั้นบ่ดีเอาท่อนี้สิพาอวยมาล่ำเอานิทานขำๆต่อเติมเสริมไทยมันเป็นไห้นอนายมักบนบ่สนใจผู้น้อยคอยเขียดสำใด จบก่อนไว้ ก่อนไว้ฟังเบิ่งเด้อเอาเช่าประชาคนไทยให้เบิ่งไปเด้อท่าน เบิ่งไป เอาเด้อทานเอาเด้อทาน โอ้ผัวมึงไปยามเบ็ดจังไดคำมืดเปิดตาเลยอีนาง
แม่นอยู่ดอก
พ่อมาบัดแล้วป่านนี้สิมันสิทุ่มนึงแล้วตัวนี้ บ่เห็นโอ้ผุนเด้วีวีมาพอดีตัว บ่ตายง่ายตัวไอ้นี่
ดื้อนางดื้อดื้อดื้อนางดื้อตึมตึม
พุ่นน่ะ
<laughs> เฮ้ย
ส่งหนักๆว่ากะคุไหม แต่ป่ายังมาทิศมาเบิ่งดู
ไม่บ่ให้เบิ่งแล้วเนาะ
มันสิแพงแท้แต่เฮียนเดียวกัน
พอเฒ่า ที่รักจ้า ค่อยให้ทาย ข้าเจ้าตอบสิ่งที่อยู่ในกระคูถือคอยสิตามใจเจ้าอย่างหนึ่ง
นี่สลับเมนูนี่นะ
แม่น
ย่ำนี่เบ็ดเงียบปูมันบ่
แม่นเนี่ยปู
เบ็ดเงียบปูตะเว้นคอยลงมา ปลาที่มันได้กินปูช่วงย่ำแมลง
แน่เจ้าว่าปลายังปลายัง
มีชนิดเดียว
ปลายังพ่อปลายัง
ปลาคอใหญ่
เอา
แม่นบ่
แม่นความลาวบ่อ้ายดอก
<laughs> แม่นอีหลีอะ ปลา
หางไก่กับคู่เขตเลียดป๊อดบนตัวน้อยๆตัวนี้
มันมาดังดีแท้
โอ้ยบ่ดังดีจังไดกูเกิดก่อนสูเนาะ ถึงแต่กินเสื้อก็รู้จักแล้วปลากินเงี้ยปูมีแต่ปลาคอใหญ่ยามแลงเนี่ย
นั่นเนาะ เนาะ
เออ
โอ้ เอาสิซะพอ
เอาไหน
แต่ว่า ลูกมีเมนูมานำเสนอ
เมนูตีเมนูเด็ดบ่
เมนูเด็ดเลยล่ะสำหรับปลาคอใหญ่ตัวนี้
ภัตตาคารบ่
ภัตตาคารเลยล่ะ
เอาว่ามาดู
คั่วเกล็ดดีๆ ฟักเป็นท่อนเป็นท่อนบัดนี้ เอ้ยเอาลงหม้อต้มน้ำเดือดๆเทจวกลงหมดแดงลงจังหน่อย โซนนี่ จังสี่เลยพอซ้อนเคียงเหียกลง
แม่นๆๆไอ้โดเป็นตาแซ่บเนาะสดร้อนๆ
เมียน
เล็กน้อยซุมนี้บ่จักแนวแซ่บเนาะ
เอาคือว่าจังสั่นตัวนี้
อยากรู้จักบ่แนวมันแซ่บปลาคอใหญ่เนี่ย
อะไรเหรอ
ไข่เต็มท้องบ่แล้วนี่คันแม่นสังเกตเบิ่งพุ่นน่ะเล่าไข่อุดๆอยู่นี่
จังได
มีแนวเดียว
อะไรพ่อบัดนี้
ป่น จังสี่เลย แซ่บป่นนั่นละ มึงว่าใจกูท้ายเถือก กูท้ายเถือก มึงสิตามใจพ่อมันบ่ ป่น เสียรถน่ะ
ป่นกับป่น กินกับป่นป่า
ป่นแล้วมันแซ่บมันน่ะจะจมเลยต่อ เฮ็ดรถ ต้มน้ำปลาแดกขึ้น โอ้ย มันก็บุญปากไปยังเลยเว้ยได้กินป่นปลาคอใหญ่แนวแซ่บตัวบ่จากบน ป่นแล้วแขนอันตันดีขนาดลองมึงดูทิศเอากินกินพี่นั่ง
กินกับป่นป่า กินอ้ายกิน
ใจแล้วแซ่บตัวซัว
จำปลาแดกนี่ละเฮานี่
ยัง เอ้า พากันมาแต่ใส่สองเท่าเนี่ยพากันมาแต่เปลี่ยนบรรยากาศบ่
ข้าเมียไปแทงเอียนมา
สักแต่ว่า
ไง
มากินข้าว
ถ้าก็ได้ยังกินละหัน
ป่นปลาคอใหญ่
ได้ยังมา
เว้ยได้เท่ามาแบ่งไปจักหน่อยบ่ พอได้กินแรง
บอกว่าจะป่นบ่สัว
ป่นเท่าบ่ โอ้ย กินผู้เดียวเจ้ารถ
ป่น
เอาอยู่บ่บอกให้ปัง
เอามาป่นนะเด้อ
เช้าเนี่ย
ป่นเท่า
แม่น แซ่บเลยล่ะป่นเท่า มากินน้ำกัน
โอ้ยเอาครับผมสิมาป่นเท่ากินดอกสัน
ให้มันแซ่บป่น
จังว่า
ป่นแล้วมาส่งเนี่ย
ป่นหยังมามักป่นแถกระดอกกระเดียแท้
มันแซ่บกับป่นนี่ล่ะ